สวัสดีค่ะ พบกับลูกสาวหล่าสาเกตุนครเช่นเคยนะคะมื้อนี้ อืม ได้เมนู แกงเห็ดพอดี อั่น พี่น้องเพิ่นเอาเห็ดมาฝากนะคะ เห็ดอยู่ไสดอกเดี๋ยวนี้เตรียมเครื่องไว้แล้ว อั่นตำบักพริกแล้วใส่ อั่น หัวฉิงไค เดี๋ยวนี้ เสียง อั่น เสียงอิหยังดอก แต่ว่าบ่ต้องสนใจ เดี๋ยวนี้มี อั่น อั่น ยอด ยอดบักอือนะคะ ยอด ยอดบักอือกับดอกกับหน่วยอ่อนมัน แล้วก็ อั่น อิหยังเกาะ แมงลักแหม ผักอีตู่ แล้วก็ผักขาเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ลูกโดดนะคะ นี่นะคะ เห็ดฟางล่า อั่น ล้างแล้วก็ปาดไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำนะคะ อั่น ผักต่างๆก็เก็บจากสวนหลังบ้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ล้างแล้วก็พักไว้ อีหล่าก็สิ อั่น ตอนนี้ ข้างหม้อนะคะ นะคะ ในหม้อนี่เป็นน้ำยานางนะคะ คั่นเรียบร้อย คั่นเรียบร้อย ตอนนี้ เปิดไฟ อืม เตากัน สลับทะเลนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็มาใส่บักพริก พริกกับหัวฉิงไคนะคะ ตำพอ โคโลเคเล ตำพอโคโลเคเล เพราะว่าคันตำแหลกหลายมันสิ มันสิเผ็ดโพด เอาน้ำมาใส่จักหน่อย น้ำสด พอได้แล้วก็ เทโลด ก่อนนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็ ใส่เห็ดนะคะ ตอนนี้เราสิใส่เห็ดลงไป เดือดไวขนาด ใส่เห็ดลงไปค่ะ ไฟแรง ไฟแรงมากเลย ใส่เห็ดลงไป เห็ดมันก็สิ เห็ดมันก็สิ อั่น ออกน้ำจักหน่อย เพราะเราก็บ่ใส่น้ำหลาย ค่ะพี่น้องเดือดแล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บให้ ตอนนี้เราก็ เราก็มาปรุงนะคะ ก่อนอื่นล่ะก็สิใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือ โอ้ย ฟด ฟดคักฟดแน่ ปลาแดกค่ะ ปลาแดก แล้วแต่ยี่ห้อใดก็ได้ สแตนบายไปเลยสองทัพพี แบบนัวๆ น้ำปลากะ คือเก่าล่ะค่ะหนึ่งทัพพี แบบบ่ต้องเต็มปานใด อันต่อไปกะ ของ ของนัว ชูรสนะคะชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อาจิตใจชอบนะคะ ครึ่งช้อนครึ่งช้อนชา รู้สึกว่าเห็ดเฮาสิสุกแล้วนะคะต่อไปเฮาก็ใส่ผัก ยอดบักอือค่ะทั้งยอดทั้งดอกทั้งหน่วย หน่วยอ่อนมัน คอยใส่แล้วก็คอยคนลงไป เพราะว่ามันสุกง่าย ใส่บักอือแล้วแล้วเราก็ใส่อันผักขานะคะ ชะอมใส่ผักขา ลงไป แล้วเราจั่งค่อยปิดฝา อันสุดท้ายก็คือ ผักอีตู่ ผักอีตู่นะคะมันดีอีหลีเด้มีประโยชน์ โดยเฉพาะผู้ใดอั่นเป็นแม่ลูกอ่อน อั่นก็สิมีน้ำนมหลาย อั่นหมอเขาก็สิให้กินอั่นพวกแกงเลียงแกงอ่อม อันสำหรับหมู่เราก็ บ่แม่นแม่ลูกอ่อนก็ กินไปนะคะห่ามันมีน้ำนมนำเขา มีประโยชน์คือกันค่ะมันเป็นสมุนไพร ใส่หลายๆดี ค่ะพอใส่เสร็จแล้วนะคะเราก็ ปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะปิดฝาให้มันเดือด เปิดเปิดฝานะคะตอนนี้ฟดยางแห้งเลย เราปิดไฟเลยค่ะ ตอนนี้หลากกะสิ โอ้มาเบิ่งแกงของเฮาค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันจะแซ่บเอา ตอนนี้หลากสิซิม แซ่บแซ่บ แซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตักกันนะคะเนาะตักไปกินนำกัน พูดนะคะพี่น้องแกงเห็ดของเฮา <laughs> บัดทีนี้ก็สิตักแล้วเด้อค่ะ บ่รีรอเด้ แกงเห็ดเอ่อฟาง ใส่อันดอกบักอือใส่ยอดบักอือ ค่ะ หน่วยอ่อนหน่วยน้อยก็มีเด้อค่ะนี่หน่วยอ่อนก็มี อืมเป็นตาแซ่บค่ะ ลูกโดดอยู่ไส ลูกโดดมาเบิ่งกันนะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง แกงเห็ดฟางนะคะ แกงเห็ดเฟี้ยง เห็ดเฟือง <laughs> บ้านอีหล่าเอิ้นเห็ดเฟี้ยง ใส่ดอกบักอือค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่และก็เจ้าของเห็ดนะคะ เพิ่นเอาเห็ดมาฝาก อีหล่ามาพ้อก็เลยจัดการแกงทันทีเลยเลยนะคะ น้าใบนะคะ คุณน้าใบ ศรีบุตรนะคะ เพิ่นเอาอันเห็ดมาฝาก ขอบคุณหลายๆนะคะ คลิปนี้คันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้อีหล่านำแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้อีหล่าขออนุญาต เอ่อ <laughs> กินแกงเห็ดก่อนเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ